เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับพี่วีครับ <laughs> พี่พี่ เดี๋ยวกางเกงก้นขาดขึ้นมาทำไงเนี่ยเออคุณสองสวัสดีครับคุณสอง
สวัสดีครับ
ครับผมผมประคังประคัง
ไม่อยากไม่อยากเหมือนผู้กำกับขึ้นตรงกลางดีกว่า
อ๋อเอาล่ะตอนตอนแรกต้องเริ่มถามที่พี่ต้นก่อนเลยครับผม
ครับ
ครับ
คำถามแรกครับ เป็นยังไงบ้างครับกระแสตอบรับของคิดถึงวิทยาที่ไม่ได้พูดแค่เรื่องความโรแมนติกอย่างเดียวยังทำให้ทุกคนอินไปกับความเป็นครูเป็นนักเรียนด้วยฮะ
ก็ถึงวันนี้ผมยังตื่นเต้นอยู่เลยนะฮะคือคือถือว่า
อ่าฮะ
feedback ดีมากๆครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเรื่องประเด็นเรื่องครูเนี่ยเป็นเรื่องที่เราคิดถึงตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าจุดเริ่มต้นของหนัง แล้วก็วันนี้คนให้ความสนใจครับเรื่องของทั้งครูแล้วก็ครูต่างจังหวัดด้วย ก็ถือว่าเป็นเป็นความปลาบปลื้มใจฮะก็ยังดีใจแล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยครับ
อืม อืม อืมมันเห็นได้ชัดถึงอุดมการณ์ของความเป็นครูนะฮะผ่านจากเรื่องนี้พี่บี้ feedback ตั้งแต่ภาพยนตร์เข้าจนถึงวันนี้
ครับ
ดี วี ดี จะมาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคิดถึงวิทยา
ครับ โอ้สำหรับ feedback ผมเปลี่ยนไปเยอะมากเลยครับ เมื่อก่อนคนเรียกผมพระเอกหัวล้าน
อย่างไร
เดี๋ยวนี้ผมกลายเป็นพระเอกร้อยล้านแล้วนะครับ
เออ
จากหนังเรื่องนี้คิดถึงวิทยา
อ่าฮะ อ่าเป็นพระเอกร้อยล้านแล้ว
แล้ว แล้วเกิดใครมาเรียกผมบี้เดอะ star บี้สุกฤษฎิ์เดี๋ยวนี้โกรธเลยต้อง
ต้องเรียกว่า
บี้ร้อยล้าน
บี้ร้อยล้านเหรออ่าฮะอ่าฮะได้ข่าวว่าพี่บี้นี่ตื่นเต้นกับ
ครับผม
ดี วี ดี มากกว่าใครนะเมื่อกี้จองไปสี่ห้าชุดเลย
ครับ จองไปไม่จองขอขอบคุณครับ
เออ
ขอเขาฟรีเลย
ขอเขาปีเลยเหรอ
จองจองผมจองเพราะผมผมอยากได้
อ่า
นี่ ดี วี ดี
นี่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 เออเออ
อะไรครับ ช่วยถืออ่ะก็ต้องเป็นอย่างนั้นสิครับ เออ
เออนี่นี่ฉันจะบอกให้ box set เลิศสแมนแตนมากเลยเปิดเปิดเปิดโชว์โชว์โชว์คนที่ได้มีได้เห็นนี่นี่
เปิดเลยครับ นี่ไดอารี่เอาทิ้งไป นี่
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูข้างหลังฮะอ่ะของสำคัญอยู่ของสำคัญอยู่ตรงนี้อ๋อครับ
เอาของข้างในเออสำคัญสำคัญอันนี้สำคัญผ่านไม่ได้เออเออ นี่
นี่
เหมือนเปียบเหมือนเปียบเหมือนในหนังเปียบเลยเออมีการถูกเผาพงเผาไฟฉีกขาดลงน้ำมาแล้วเรียบร้อย
เหมือนในหนังเลยนะครับ เหมือนในหนังเลย มีอะไรนะ เหมือนในหนังมีแมงมุมด้วย ไม่มี
ขอบใจ
ครับ
เล่นด้วยเล่นด้วยนะเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ครับ แล้วคุณเป็นแฟนหนังตัวจริง
ตัวจริงเลยตัวจริงเลย
ครับอ่ามีนี่มีแบบเหมือนในหนังเขียนเขินไว้ในหนังเยอะ
อ่า
ครับใช่
เป๊ะเลยฮะ
แล้วแล้วท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วฉันจะไปเขียนที่ไหนข้างหลังมีที่ให้เขียน
อ้าว ข้างหลังมีให้เขียน
อ่าไม่ใช่ข้างหลังอย่างนี้ครับ
คนละหลังนะคนละหลัง
ด้านหลังด้านหลังเออแผ่นหลังๆจะมีสูตรว่างๆให้เขียนอย่างนี้นะครับผม
ครับมีให้เขียนฮะ
นี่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 
อ่า
อันนี้อยากให้ให้ชมมาก
มีอะไรครับคุณแฟรงค์
นี่ครับใบสมัครของครูสองครับ
ไม่ได้มา
บวชเสร็จใหม่ๆโหยังเหม่งเลยนะฮะเออ
ครับผม ไม่แต่ว่าข้อมูลไม่เท่าไหร่ผมเซ็งมากเลย
ครับผมทำไมฮะ
ทางทีมงานให้เกรดผมวิชาละสองสองสองหนึ่งหนึ่งสอง
<laughs> ก็เรียกเด็กปานกลางนะครับผม
มีผลการสอบด้วยนะ
นี่นะมีอะไรน่ารักน่ารักมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรูป
นี่เป็นผู้ รูปที่เด็กๆวาดครับในเรื่องใช่ฮะ
รูปเด็กเด็กเด็กๆว่าในเรื่อง
วาดรูปครูแอนครับใช่
รูปครูแอนในตำนานครับผม เออ
มาดูที่เด็กวาดในเรื่องนะฮะในรูปครูแอน
ครับผม
อืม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 นะครับผม
แล้วรูปนี้เป็นปัญหากับทาง จี ที เอช มากเลยนะครับ
ทำไมครับ
ต้องซีหลอกสีถึงสีแดงสีน้ำเงินสีดำด้วย
มีหลายสีมากเลย
อ่านี่บอกซีหลอกซีหลอกสีดำธรรมดา
ธรรมดาสบายๆอ่าฮะ
ใช่ นี่เด็กๆเป็นรูปที่เด็กๆวาดในวันที่ถ่ายทำวันนั้นเลยผู้กำกับบอกว่าให้วาดรูป
อ่าฮะ
ให้ว่าลูกแรงจริงให้ว่าลูกพี่พลอยใช่
ครูแอนหรือว่าเป็นพี่พลอยเชอร์มาน
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วเด็กๆคิดว่าพลอยเชอร์มานต้องหัวนมแดง
เออเออสงสัยของคุณแม่เขาแดง
อ๋อเหรอครับเออผม
นะครับผม
หรือเปล่าชุดชุดมั้งฮะชุดชุดอ่าชุด
เอองงอยู่เลย อ๋อชุดเอาเป็นชุดของเขา
เออชุดเอาเป็นชุดเขานะ
อ๋อครับ
โอเคพี่ต้นครับโรงเรียนแพกลางน้ำนี่มีอยู่จริง
ครับผม
อ่าฮะแล้วพอภาพยนตร์นี้ฉายไปคุณครูและนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนจริงๆเนี่ยก็ได้ไปดูเขาว่าอย่างไรบ้างและเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกับโรงเรียนนี้บ้างฮะ
คือจริงๆแล้วคุณครูสามารถนะฮะพาเด็กๆไปดูก็แบบสนุกกันมากฮะเด็กๆต่างคนต่างก็พยายามเดากันว่าเอ๊ะตกลงว่าเราเป็นใครในหนังหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะได้มีการพูดคุยนู่นนี่แล้วก็หลังจากที่หนังได้เข้าไปฮะก็มีทั้งการติดต่อเข้าไปช่วยเหลือนะครับมีทั้งคนไปเที่ยวด้วยนะฮะ
อ่า ไปเที่ยว
ไปเที่ยวเยี่ยมชมฮะไปเยี่ยมชมโรงเรียนจริงๆอะไรเงี้ยครับก็คลึกครื้นสนุกสนานนะฮะ
อ่าฮะ อืม อืมมันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปอีกที่หนึ่งเลยคุณครูเขาว่าไงบ้างครับมีคนมาเที่ยวโรงเรียน
ก็จริงๆแล้วก็มีจริงๆตั้งแต่ก่อนที่หนังจะฉายก็มีอยู่นะฮะแต่พอหลังจากหนังฉายไปก็ถือว่ามีคนได้รู้จักโรงเรียนมากขึ้นนะครับก็ทั้งความช่วยเหลือก็มีมากขึ้นด้วยแหละผมว่า
อืม อืม อืมได้ข่าวว่าพี่ๆก็จัดกิจกรรมให้กับโรงเรียนนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับแฟนๆคลับผมเนี่ยรวบรวมเงินไปบริจาคที่โรงเรียนนี้หลายต่อหลายครั้งแล้วล่าสุดเมื่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมครับมารวมตัวกันดูหนังคิดถึงวิทยาเนี่ยมาปิดโรงเลยที่เอสพลานาดเนี้ยมาดูกันแล้วก็รวบรวมเงินบริจาคได้ประมาณสักหมื่นกว่าบาทได้ใช่ไหมครับแล้วก็ส่งไปที่โรงเรียนบ้านก้อจัดสรร
อืม อืม อ่าฮะ อืม อืมอืมอืมโอ้ก็เป็นแรงกำลังใจให้กับโรงเรียนกลางน้ำแห่งนี้
ใช่ครับ ครับ ตอนนี้โรงเรียนกลางน้ำกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่แล้วใช่ไหมครับเห็นพี่ต้นบอก
ประมาณนั้นครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็มีการจัด
ตอนนี้ไม่ได้เรียนกันแล้วฮะตอนนี้เที่ยวอย่างเดียวแล้วครับ
จัดทัวร์จัดอะไรไป
อ่าฮะ
ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วนะครับ
อ่าผมว่าน่าจะสอนเด็กให้เป็นน่าจะสอนเด็กให้เป็นนักมัคคุเทศก์ไปเลย
แต่ผมว่าใครใครจะไปทัวร์เนี่ยกรุณาเออไปแบบผ่านๆกันละกันนะอย่าไปรบกวนการเรียนของเด็กๆเขาเลย
โอเค
นี่ก็เลยจะโยงถึงบ้านผม
ทำไม
ใครไปเชียงใหม่จัดทัวร์ไปบ้านผมตลอดเลย
เออเออเออ
ไปผ่านๆกันแล้วกันเนาะอย่าไปเคาะประตูเลยแม่นอนนอนอยู่ตื่นขึ้นมาอะไรอะขอถ่ายรูปบ้าน
เออ ขอเออเออเออ
ครับ โทษครับส่วนตัวนิดนึง
เออเออเอาล่ะ ที่ทราบมานะครับว่า ดี วี ดี ภาพยนตร์คิดถึงวิทยาที่กำลังจะวางจำหน่ายนี้นะมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างที่ไม่เคยมีในภาพยนตร์ไทยเรื่องอื่นๆเลยแต่จะเป็นอะไรนั้นวันนี้เรามาให้ชมกันครับ
มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ายหนังอารมณ์ดี จี ที เอช ได้ทำให้ความคิดถึงอบอวลไปทั่วประเทศกับคิดถึงวิทยาภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกของปีที่ทำรายได้ผ่าน หนึ่งร้อย ล้านบาท แต่คุณรู้ไหมว่า ความคิดถึงยังเดินทางไปไม่ถึงคนกลุ่มหนึ่ง
เธอเคยได้เห็นหรือเปล่าว่าความรัก
เป็นเช่นไร
สมัยก่อนที่เรียนผมก็ยังมองเห็นอยู่ ก็มาประสบกับโรคชนิดหนึ่งซึ่งเป็นทางกรรมพันธุ์ทำให้สายตาเสื่อมลงไปเรื่อยๆ ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตเหมือนคนตาบอดโดยทั่วไป จากที่สมัยที่เรียนก็ชอบภาพยนตร์เป็นอย่างมาก ซึ่งคนตาบอดเนี่ยก็อยากจะดูหนังเหมือนกัน แต่เมื่อมาตาบอดแล้วเนี่ยก็ทำให้การชมภาพยนตร์เนี่ยขาดความสนุกสนานไป เพราะบางครั้งเวลาที่เราชมแล้วเกิดฟังเสียงขึ้นมา แต่เราไม่รู้ว่าอันนี้เป็นภาพอะไร ก็ได้พบว่าในต่างประเทศนะครับ ก็จะมีการบรรยายภาพเพิ่มเติม ให้คนตาบอดได้อรรถรสในการชมกันด้วย
และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ เมื่อ จี ที เอช และ เอ ไอ เอส ร่วมกันส่งต่อความคิดถึงให้คนทุกกลุ่ม โดย ดี วี ดี คิดถึงวิทยาทุกแผ่นจะมีระบบ Audio Description หรือระบบเสียงบรรยายภาพสำหรับผู้มีปัญหาทางสายตา ซึ่งนับเป็น ดี วี ดี ภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่ได้จัดทำระบบเสียงนี้ขึ้น
เจ๋งปะล่ะ
เพียงเข้าเมนู Audio ใน ดี วี ดี คิดถึงวิทยาแล้วเลือกระบบเสียงบรรยายภาพ หรือใส่แผ่น ดี วี ดี ในเครื่องเล่นแล้วรอจนภาพยนตร์เริ่มฉาย จากนั้นจึงกดปุ่ม Audio สองครั้งก็จะสามารถรับฟังระบบเสียงบรรยายภาพนี้ได้แล้ว และต่อจากนี้เราจะพาคุณไปพบกับความงดงามของโรงเรียนกลางน้ำของครูแอนและครูสองในแบบที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน
แอนค่อยๆเก็บชอล์กใส่กล่อง ก่อนจะยกกล่องขึ้นไปเก็บไว้ที่ขอบกระดาน ขณะนั้นมือของเธอบังเอิญไปสัมผัสกับอะไรบางอย่าง แอนหยิบสิ่งสิ่งนั้นลงมา จึงพบว่ามันคือไดอารี่ที่เธอเคยเขียนเอาไว้ สายตาของเธอจดจ้องที่ตัวย่อที่เธอเคยเขียนเอาไว้ว่า ททว แอนเปิดไปหน้าถัดไป ก่อนจะพบว่ามีลายมือของใครก็ไม่รู้มาเขียนที่ไดอารี่ของเธอ
ผมรู้สึกเหมือน อกหัก
แอนถึงกับทำหน้างง สองขีดฆ่าคำว่าอกหักในไดอารี่ ก่อนพยายามนึกถึงคำคำอื่น แต่ก็กลับนึกไม่ออก
ผมรู้สึกเหมือน อกหักและเสียเพื่อนที่ดีที่สุดไปพร้อมๆกัน
และนั่นคือโลกอีกใบของคิดถึงวิทยาที่คุณสัมผัสและรับรู้ได้ถึงความงดงามโดยไม่ต้องใช้สายตา นอกจากนี้คุณยังสามารถรับชมคิดถึงวิทยาด้วยระบบ Audio Description ผ่านแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Movie Store ได้อีกด้วย ซึ่งรายได้จากการชมภาพยนตร์คิดถึงวิทยาผ่าน เอ ไอ เอส Movie Store จะมอบให้สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย เพราะเราเชื่อว่าไม่ว่าใครก็สามารถมีความสุขกับการดูหนังได้เช่นกัน ร่วมส่งต่อความคิดถึงให้โอบอวลไปทั่วประเทศอีกครั้งกับคิดถึงวิทยาในรูปแบบ วี ซี ดี ดี วี ดี ดี วี ดี Box Set Limited Edition ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศและรับชมผ่าน เอ ไอ เอส Movie Store สิบ กรกฎาคมนี้
และนั่นคือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับผมกับระบบ Audio Description นะครับผมเป็นไงพี่บี้ได้เห็นอย่างนี้แล้ว
ครับ นี่ผมเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยนะ
อ่าฮะ
รู้รู้สึกมันซาบซึ้งมากครับรู้สึกมันเหมือนกับว่าเราเปิดโลกให้กับกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยเราไม่ได้ทอดทิ้งเขาเขาก็อยากจะสนุกอยากมีความสุขร่วมกับพวกเราเหมือนกันแล้วนี่เราได้ทำ
อืม
ดี วี ดี แบบนี้มาได้ทำระบบเสียงแบบนั้นมาแล้วก็เมื่อกี้พอได้ชมภาพ วี ที อาร์ เนี่ยนึกไม่ออกพอสักแป๊บนึงเนี่ยตัดภาพทิ้งเหลือแต่เสียงทำให้เราจินตนาการว่าเหมือนว่าเอ้ยถ้าเกิดเราเป็นคนตาบอดณเวลานั้นเราจะรู้สึกยังไง
อืม อืม
ผมรู้สึกว่าดูแค่สั้นๆแค่ประมาณหนึ่งนาทีเมื่อกี้รู้สึกว่าเราเราอิ่มไปกับซีนซีนนั้นด้วยจากการฟัง
อืมอืม อืมจากการฟังและใช้จินตนาการร่วมกันไปนะครับผม
ครับ ใช่ครับ
และสิ่งดีๆอย่างนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีผู้สนับสนุนใจดีของเราอย่าง เอ ไอ เอส Movie Store และตอนนี้ผมขอเรียนเชิญคุณปรารถนาลีลพนังรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานการตลาดบริษัท Advanced Info Service ครับผม สวัสดีครับ ทำไมอะไรทำให้ เอ ไอ เอส Movie Store มาร่วมกับคิดถึงวิทยาทำ ดี วี ดี ชุดนี้ขึ้นมาครับผม
ครับต้องเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าครับว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งมากกว่า
ครับผม
ที่ เอ เอส เนี่ยได้รับความกรุณาจากทาง จี ที เอช นะครับเราเองเนี่ย ร่วมงานกันในแง่การนำภาพยนตร์ที่มีความสนุกและเป็นขวัญใจของประชาชนเนี่ยมาสู่มือหรือสู่สายตาผู้ใช้เนี่ยผ่านทางโทรศัพท์มือถือเนี่ยผมคิดว่าเราร่วมกันมาเกือบสองปีแล้วมั้งครับที่ครั้งแรกสุดเลยเอาภาพยนตร์ทั้งหมดที่
ครับ
จี ที เอช มีเนี่ยมาใส่ในระบบแล้วก็ส่งผ่านไปทางโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟนที่เป็นเครื่อง Samsung ตอนนั้นแล้วก็มาอยู่บนเครื่อง iPhone นะครับผมคิดว่าเราทำกันมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นที่เรียกว่าพี่มากนะครับหนังยอดนิยมเลยนะครับรวมถึงฮอร์โมนด้วยนะครับแล้วก็เนื้อคู่ The Final Answer แล้วก็มีอีกหลากหลายเลยนะครับครั้งนี้เนี่ยถือเป็นครั้งที่พิเศษมากจริงๆในความคิดเห็นของผมนะครับเพราะว่า เรากำลังพูดถึงว่านอกจากจะเอาความสนุกสนานไปให้กลุ่มคนที่ใช้สมาร์ทโฟนที่ใช้ ระบบปกติที่ดูทั้งดูทั้งฟังแล้วเนี่ยอันนี้ถือเป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งหรืออีกกลุ่มหนึ่งเลยที่ความจริงแล้วเราเองเนี่ยให้บริการอยู่บางส่วนแล้วก็ตั้งใจจะให้บริการได้มากกว่านี้นั่นคือกลุ่มคนที่ไม่สามารถจะมองเห็นได้นะครับครั้งแรกเนี่ยที่เราได้ได้รับทราบถึงโครงการเนี้ยว่าจะมีภาษาผมเรียกว่านวัตกรรมจะดีกว่าในความเป็นถึงแม้เราจะเหมือนกับเราฟังละครวิทยุแต่จริงๆเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในระบบ ดี วี ดี และยิ่งไปกว่านั้นอย่างอย่างที่ผมได้เรียนผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับที่เราสามารถที่จะ สมมุติว่าเขาเอา ดี วี ดี ไปไว้ที่บ้านอันนี้ติดไปไว้ได้ที่ไหนก็ได้ที่อยากจะเข้าถึงคอนเทนต์ลักษณะนั้นเราเองมองว่านี่เป็นนวัตกรรมเลยแล้วก็หน้าที่หนึ่งของ เอ เอส คือทำอย่างไรดีเรามีเครือข่ายเรามีระบบนะครับแล้วก็มีลูกค้า เราก็ ต้องบอกว่ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ร่วมกันที่จะทำให้โครงการนี้สำเร็จขึ้นมาครับ
ครับผมโอ้โหแล้วก็วิธีการรับชมก็ง่ายแสนจะง่ายดายนะครับผมก็เปิด ดี วี ดี เข้ามาเลือกภาษาเลือกเสียงแค่นั้นเองครับผมอ่าฮะเอ่อ ย้ำอีกครั้งนะฮะว่านอกจากที่เราจะมี วี ซี ดี ดี วี ดี และ ดี วี ดี Box Set แล้วคุณสามารถจะดาวน์โหลดนะฮะ สามารถจะชมได้ผ่านทาง เอ ไอ เอส Movie Store นะครับผม
ใช่ครับ
โดยทาง เอ ไอ เอส และ จี ที เอช ใจดีเป็นอย่างมากครับ เพราะว่ารายได้จากการชมผ่านทาง เอ ไอ เอส Movie Store ทั้งหมด มอบให้กับสมาคมส่งเสริมคนตาบอดครับ ทั้งหมดเลยนะฮะ ขอให้บุญกุศลนี้ส่งส่งให้ยิ่งสูงสูงขึ้นไป
ผมขออนุญาตเรียนเสริมนะครับตะกี้ไม่ได้กล่าวขอบคุณท่านพิธีกรก็คือว่า
นะครับผม ครับผม
ต้องต้องเรียนว่าที่เราร่วมกันทำเนี่ยไม่ใช่เพื่อการค้า นะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งเลยที่ผมคิดว่า เอ ไอ เอส เองในฐานะ partner ของ จี ที เอช ก็เราก็ขออนุญาตถือโอกาสนี้แหละที่จะตอบแทนสู่สังคมและประชาชนที่เราเองให้บริการอยู่นะครับวันนี้เรามีลูกค้าประมาณ สี่สิบสาม ล้านรายก็แทบจะทุกๆท่านเลยมั้งครับที่ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่อยู่อันนี้เป็นส่วนหนึ่งละที่เราคิดว่าเราทำได้แล้วก็จะตั้งใจทำอย่างเต็มที่เมื่อมีอะไรใหม่ๆเราก็จะนำมาให้กับสังคมไทยครับ
ครับผมและนี่นะครับตอนนี้ผมก็ขอเรียนเชิญนะครับผมคุณต่อพงษ์เสลานนท์นะครับนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยขึ้นมากล่าวถึงความสำคัญและประโยชน์ ของ ดี วี ดี Box Set ชุดนี้ครับผมขอเสียงปรบมือครับ
สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ
สวัสดีครับคุณต่อพงศ์ครับผม
สวัสดีครับผม
คุณต่อพงศ์ครับเอ่ออยากให้กล่าวถึงระบบ Audio Description นี่หน่อยครับว่ามันมีประโยชน์แล้วก็มันสร้างความสุขให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้อย่างไรครับผม
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า เอ่อ Audio Description เนี่ยนะก็เป็น ส่วนเติมเต็มชีวิตให้กับคนตาบอด ส่วนหนึ่งนะครับ คือเอ่อ Audio Description เนี่ยเอ่อเกิดขึ้นในโลกมานานแล้วนะครับโดยเฉพาะในในประเทศอย่างยุโรปกับอเมริกา เขาจะใช้ คำบรรยาย ภาษาไทยเนี่ยเราใช้คำเราใช้เรียกว่าคำบรรยายแทนภาพ หรือเสียงบรรยายภาพนะครับเอ่อเขาจะใช้แม้กระทั่งในละครเวทีก็จะมีแล้วก็มาในยุคหลังเนี่ยเขาก็ทำในตัว พวกฟิล์มต่างๆก็คือใน ดี วี ดี นะแต่ว่าก็จะมีในสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในวิทยุในโทรทัศน์ด้วยนะแต่ว่าบ้านเรายังไม่เกิดขึ้นแต่คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ คือผมเรียนนะครับว่า ชีวิตจริงเนี่ยเวลาคนตาบอดดูหนังเนี่ยมันเหมือน มันมันไม่สุดอ่ะ
อือฮึ
ก็คือเราทราบแต่ว่า ตัว dialogue ในการพูดสนทนาหรือว่า feeling ที่ สัมผัสได้จากเสียงประกอบต่างๆแต่ว่าสิ่งที่เป็นคำถามในใจคนตาบอดทุกคนที่ดูหนังก็คือแล้วภาพมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะถ้าเกิดเรามา ปกติถ้าเกิดผมเองหรือว่าคนตาบอดมาดูในโรงหนังอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องหาที่นั่งที่ แยกจากชาวบ้านเขาออกไปนิดนึงเพื่อจะให้คนที่มาดูด้วยช่วยอธิบายให้หน่อย
อืม
นะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าจอเป็นยังไง นะคือต้องบอกเรียนตามตรงนะครับว่าถึงแม้ว่าตาจะไม่เห็นเนี่ยแต่ว่า เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าพระเอกนางเอกเขาสบตาปิ๊งปังกันยังไงอะไรเงี้ยนะ
<laughs> เขาจีจ๋ากันแค่ไหนนะนะครับผม
โดยโดยเฉพาะเมื่อกี้ที่คุณปี้บอกว่าอะไรนะฮะอะไรแดงๆอะไรแต่ผมก็
อ๋อ
เกิดจินตนาการขึ้นมาเลยทันที
ครับ
อ่านี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ได้อรรถรสมากขึ้นในการชมภาพยนตร์ใช่ไหมครับ
คือคือต้องบอกว่า พอได้ยินสิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับที่ว่า เอ เอส กับ จี ที เอช ร่วมมือกันเนี่ยนะผมผมผมเองรู้สึกเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าทั้ง เอ เอส เองแล้วก็ จี ที เอช เนี่ยเป็นผู้นำนะในสองด้านของประเทศเนี่ยแล้วก็ ต้องบอกว่านึกไม่ถึงนะว่า จะ เห็นพวกเราอยู่ใน เอ่อเห็นคนตาบอดเนี่ยมีความสำคัญที่จะมาช่วยเอื้อมมือมาช่วยทำให้เรามีความสุขในชีวิตมากขึ้นด้วยนะ คือต้องบอกว่าวันนี้คนตาบอดในประเทศไทยเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน แล้วก็คนตาบอดในประเทศไทยเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตลอดเวลาแล้วก็กลุ่มคนที่เป็นคนตาบอดเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะไม่ได้จดทะเบียนคนพิการนี่ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ นะ ผมว่าการที่เกิด audio description นะครับใน ใน ดี วี ดี หรืออะไรในในภาพยนตร์อย่างเงี้ยนะครับเป็นจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ ต่อไปเนี่ยนะพวกผมเองที่เป็นคนตาบอดก็ดีหรือว่าผู้สูงอายุที่สายตาเริ่มจะมองไม่เห็นเริ่มจะ สายตาฝ้าฟางตามอายุเนี่ยนะครับผมก็ก็จะได้มีส่วน คำบรรยายนี้เติมเต็มชีวิตให้เขามีความสุขแล้วก็ได้สัมผัสแล้วก็อรรถรสจากการชมภาพยนตร์ที่ผู้กำกับและก็นักแสดงตั้งใจกันสร้างขึ้นมาครับ
ผมขอเสียงปรบมือให้ เอ เอส และ จี ที เอช อีกทีครับ สุดยอดจริงๆนะฮะสุดยอดจริงๆนี่คือ การเปิดโลกใหม่ให้กับพี่ๆน้องๆที่มาบกพร่องทางการมองเห็นเลยนะครับผมและตอนนี้ฮะผมขอเรียนเชิญคุณต่อพงศ์นะครับผมร่วมถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีแห่งนี้นะครับผมกับผู้กำกับและนักแสดงครับ ท่านผู้บริหารจาก เอ ไอ เอส ด้วยนะครับ
สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมัน
แล้วตอนนี้นะครับ อ่า ครับผม เรียนเชิญ คุณวิสุทธ์และคุณจีน่านะครับ
เคยได้เห็น
แล้วก็เรียนเชิญคุณธนกรปุริเวคินนะครับผม กรรมการและรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจโรงภาพยนตร์นะครับ บริษัท Major Cineplex Group จำกัดมหาชนครับ
ฉันไม่เห็น หรอก แต่ฉันก็รู้สึก
ไม่ใช่แค่ วี ซี ดี ดี วี ดี และ ดี วี ดี Box Set นะครับ คุณสามารถชมคิดถึงวิทยานะครับ ผ่านทาง เอ ไอ เอส Movie Store ด้วยนะครับ รายได้จากการชมผ่านทาง เอ ไอ เอส Movie Store ทั้งหมดนะฮะ มอบให้กับสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยครับ
ขออนุญาตกล้องนี้ต่อนะครับ นะครับหนึ่งสองสาม ขออีกครั้งครับหนึ่งสองสาม
ขอขอบคุณคุณต่อพงษ์เสลานนท์นายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย และคุณธนกรปุริเวคินเป็นอย่างสูงครับผม ลำดับต่อไปครับผมขอเรียนเชิญนะครับพี่เก้งพี่ฟินพี่ศิลป์พี่วันนะครับผู้บริหารจาก จี ที เอช นะครับขึ้นถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีครับผมขอเรียนเชิญครับ
และฉันมั่นใจ ว่าเธอก็รู้สึก ไม่ต่างกัน กับใจ
ความสุขและความคิดถึงนะฮะ คุณสามารถจะเก็บเอาไปนอนกอดที่บ้านคุณได้นะครับผมในวันที่สิบกรกฎาคมนี้นะครับผมจำหน่ายพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ box set ต้องเร็วหน่อยนะเพราะเหลือไม่กี่ไม่เท่าไหร่แล้วนะ ย้ำกันอีกทีนะครับอีกหนึ่งช่องทางในการชมคือชมผ่านทาง เอ ไอ เอส Movie Store นะครับรายได้ทั้งหมดมอบให้กับสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับ
ลมเย็นที่เธอสัมผัส ไม่ต่างกับฉัน
ขอ ขอขอบคุณพี่เก้งพี่ปิ่นพี่ศิลป์และพี่ พี่วันมากๆนะครับผม และที่เหลือยังอยู่บนเวทีกับเราอยู่นะครับที่เหลืออยู่บนเวทีกับเราอยู่แล้วก็ ร่วมกันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกครับ
สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส ต่างรับรู้มันด้วยใจ บางสิ่งเราอาจไม่เห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน ทุกครั้งท หนาวแค่มองเธอก็ทำให้ชื่นใจ และฉันมั่นใจ ว่าเธอก็รู้สึก ไม่ต่างกันแต่ใจฉันบอก สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส ต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เราเรียนรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน